เราจะเอาหน่อไม้ลงไปลวกเลย เข้าน้ำเข้าเนื้อ สีสันน่าทานมากๆ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ ต้มจืดหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นสไลด์ ใส่เห็ดหอม เพื่อนๆคะน่าทานมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆ ในการทำให้หน่อไม้ไม่ฝาดไม่ขมไม่เฝื่อนนะคะ ขั้นตอนเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เจ๊ปานได้หน่อไม้มา2หัวค่ะเพื่อนๆ จะทำต้มจืดสูตรทำง่ายกินง่ายๆที่บ้านนะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เอาเปลือกออกก่อนเลย เราจะปอกไปเรื่อยๆจนให้เห็นเนื้อในสีเหลืองๆอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็บริเวณข้างนอกเราก็หั่นทิ้งนะคะ ให้มันนิ่มๆ เหลือแต่ส่วนที่นิ่มๆทานได้ เราก็จะหั่นส่วนที่ดำๆออกทิ้งไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะค่อยๆหั่นให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ หน่อไม้จะได้นิ่มๆอร่อย ถ้าเพื่อนๆดูว่ามันแผ่นใหญ่ไปจะหั่นครึ่งก็ได้นะคะ จะได้ทานง่ายๆ เราก็เอามาหั่นครึ่งหน่อย เอาทั้งหมดมาแช่น้ำนะคะ ล้างความสกปรกแล้วก็ความเฝื่อนด้วยค่ะ ล้างก่อนเลย ในส่วนของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ เจ๊ปานได้หมูสามชั้นแบบสไลด์มานะคะ เพื่อนๆจะใส่เป็นกระดูกหมู ใส่หมูสะโพก ใส่ไก่น่องไก่ได้หมดเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะหั่นให้มันชิ้นเล็กลงหน่อยนะคะ หั่นเป็นข้อๆไป จะได้เปื่อยเร็วๆ เคล็ดลับง่ายๆของเจ๊ปานในการลดความฝาดความเฝื่อนของหน่อไม้นะคะ เพื่อนๆ เจ๊ปานจะตั้งน้ำร้อนเอาไว้ แล้วใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนชานะคะ น้ำเดือดแล้วเนี่ย เราจะเอาหน่อไม้ลงไปลวกเลย คลุกเคล้าให้โดนความร้อนให้ทั่วนะคะ เจ๊ปานจะใช้แค่ลวกเพื่อที่จะให้คุณค่าทางอาหารเขาไม่หายไปนะคะ ถ้าต้มนานกว่านี้มันอาจจะคุณค่าหายไปหมดเลยนะคะ เอาแค่ลวกๆพอลวกแค่พอหน่อไม้เริ่มสลดนะคะ ก็เอาขึ้นได้เลย จากนั้นเราจะตั้งน้ำร้อนไว้1หม้อนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะใส่ รากผักชีลงไป แล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ เจ๊ปานใส่เห็ดหอมลงไปด้วย ตามด้วย หมูที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ หมูสามชั้นสไลด์ ใส่ลงไปเลย สุดท้ายนะคะ ใส่หน่อไม้ ที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เอาลงต้มเลย เจ๊ปานจะปรุงรสง่ายๆนะคะ ด้วยซอสถั่วเหลือง ปรุงรสชาติตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำมันหอย เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ ความหวานจะได้จากหน่อไม้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลเราไม่ต้องใส่นะคะ คลุกเคล้าเครื่องปรุงจนเข้าเนื้อกันแล้ว เราจะปิดฝาใช้ไฟกลาง ต้มอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เจ๊ปานก็ต้มเกือบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อ สีสันน่าทานมากๆ น่าสดมาก ต้มจืดหน่อไม้เราก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำซุปใสน่าซดมากๆเลย ว่าแล้วเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ กรอบอร่อยมาก หวานหน่อไม้ น้ำซุปอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ